บทที่ 10 ทะลุทะลวงโดยไม่ต้องนั่งสมาธิ ทุกคนมองดูอาหารจานร้อนบนโต๊ะอย่างตะกละตะกลาม หากพวกเขาไม่ได้เห็นความแข็งแกร่งของจิวเชินก่อนหน้านี้พวกเขาคงต่อสู้เพื่อมันมานานแล้ว ไปกินข้าวเดี๋ยวนี้นะพี่ซู พวกเราทนไม่ไหวแล้วอย่าทรมานพวกเราอีกต่อไป ใช่แล้ว กินให้ตายเถอะ หลังจากที่เห็นรูปร่างหน้าตาที่บิดเบี้ยวของเพื่อนๆพี่ชายเอ็กเชอร์ก็รีบยัดกุ้งรูปจันเสี้ยวตัวหนึ่งเข้าไปในปากของเขา ทันทีที่เขากัดคำแรกเสียงกระทืบดังก้องดังก้องอยู่ในร้านเล็กๆ นี่ นี่ อร่อยนะหุหุหุพี่ซูร้องไห้ยัดกุ้งใส่กุ้งทีละคำในปาก เนื้อกุ้งเนื้อนุ่มละลายในลิ้นเติมเต็มต่อมรับรสด้วยความมอสอดอของกุ้งโอเวอร์ลอดผสมกับรสเผ็ดร้อนของพริกไวเปอร์มากมารสนิยมทั้งสองประเภทเน้นซึ่งกันแอละกันอย่างลงตัว บราเดอร์เอ็กเชอร์มีท่าทางเมาในขณะที่น้ำตาสองบรรทัดไหลอาบแก้มของเขา บอสสกาและทหารรับจ้างคนอื่นๆรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นการแสดงออกของพี่ชายซู แต่พวกเขาก็จ้องมองกุ้งโอเวอร์ลอดทอดอย่างเงียบๆอย่างเสียใจ พี่เอ็กเชอร์สูดจมูกขณะที่เขาหยิบกุ้งทอดที่เหลือและจุ่มลงในซอสไวเปอร์มาร์มาชิลี่ซึ่งส่งกลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายออกมา จากนั้นเขาก็ใส่มันเข้าไปในปากของเขาแล้วกระทืบมันอย่างดุร้าย ไม่รู้ว่าเขาร้องไห้เพราะความเผ็ดของพริกแมกมาไวเปอร์หรือเพราะความอร่อยของกุ้งโอเวอร์ลอดทอด จากนั้นเขาก็เรอด้วยรอยยิ้มที่น่าพอใจบนใบหน้าของเขา การแสดงออกของเขากลายเป็นความประหลาดใจในขณะที่เขาอุทาน มันกระตุ้นแก่นแท้ภายในร่างกายของฉัน นี่มันคุ้มค่ามากกว่ายาหลายๆเม็ดรวมกัน บราเดอร์เอ็กเชอร์ยืนขึ้นหลังจากสัมผัสได้ว่าตัวเองบุกทะลวงไปยังไนท์ครูเซเดอร์อันดับ 4 โดยไม่ได้นั่งสมาธิ แม้ว่าใครก็ตามจะกินยาเม็ดเกรด 4 พวกเขายังคงต้องนั่งสมาธิและควบคุมแก่นแท้ที่แท้จริงจากยาไปยังตันเถียนของพวกเขา แต่พี่ซูยังไม่ได้นั่งสมาธิเลย และเขาก็ทะลวงผ่านอาณาจักรไปแล้วในคราวเดียว อะไรวะ ทะลุทะลวงได้ในคราวเดียว ทะลวงทะลุทะลวงได้ในคราวเดียวจริงๆ ฉันฝันไปเหรอเขาไม่ได้นั่งสมาธิด้วยซ้ำ นี่กรามของบอสสกาล้มลงกับพื้นและดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง จากนั้นเขาก็ชำเลืองมองจิวเซินด้วยสายตาถาม แต่คนหลังกลับไม่สนใจที่จะมองเขาด้วยซ้ำ จิวเชินพยักหน้าอย่างสงบราวกับว่าเป็นไปตามความคาดหวังของเขา กุ้งโอเวอร์ลอดนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตระดับวิญญาณระดับ 5 และส่วนผสมอื่นๆที่ใช้ก็หายากเช่นกันและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแก่นแท้ที่แท้จริง ดังนั้นการทะลุทะลวงในครั้งเดียวจึงเป็นสิ่งที่คาดหวังได้ แก่นแท้ที่แท้จริงของพี่เอ็กเชอร์ไม่ได้หยุดจากการเพิ่มขึ้นหลังจากทะลวงไปสู่อัศวินผู้ทำสงครามระดับ 4 ออร่าของเขาแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น และสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือเขาไม่ได้นั่งสมาธิด้วยซ้ำ หมายความว่าแก่นแท้จากจานนั้นเข้าไปในตันเถียนของเขาทันที ออร่าของพี่เอ็กเชอร์หยุดเพิ่มขึ้นหลังจากถึงจุดสูงสุดของไนท์ครูเซเดอร์ระดับ 4 ระยะเริ่มต้น สีหน้าเมาของพี่ชายเอ็กเชอร์หายไปแล้วและถูกแทนที่ด้วยท่าทางดีใจจากนั้นเขาก็เหลือบมองทหารรับจ้างคนอื่นๆอย่างไม่ใส่ใจในขณะที่ยิ้มให้พวกเขากว้างๆ คุณแพ้เดิมพันตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องจ่ายเงินแล้ว เสียงสงบของจิวเชินเข้ามาในหูของเขาราวกับถังน้ำเย็น รอยยิ้มบนใบหน้าของพี่ชายเอ็กเชอร์กระตุกเมื่อเขามองไปที่การแสดงออกที่ไร้อารมณ์ของจิวเชิน แน่นอนแน่นอนฉันจะจ่ายไม่ได้ได้ยังไง ช่างเป็นอาหารจานอร่อยที่มีผลกระทบที่น่าตกใจ 100 ทรูคริสตัลเป็นการต่อรองราคาอย่างแท้จริง พี่ซูยิ้มขณะจ่ายค่าจานเขามีความสุขอย่างแท้จริงที่ทะลุทะลวงไปได้ มันเกินความคาดหมายของเขาด้วยอัตรากำไรขั้นต้นที่ยอดเยี่ยม พี่เอ็กเชอร์เหลือบมองชายหนุ่มตรงหน้าเขาเขาถูกปกคลุมไปด้วยม่านลึกลับหนาทึบ และแม้แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ใครคือ Wine Master จิวเชินแล้วทำไมผู้เชี่ยวชาญอย่างเขาถึงมาตั้งร้านเล็กๆในเมืองหลวงขึ้นมาล่ะ ทรูคริสตัลในมือของจิวเชินหายไปในพริบตาทหารรับจ้างไม่แปลกใจอีกต่อไปเมื่อเห็นมัน พวกเขารู้สึกชากับเรื่องเซอร์ไพรส์ภายในร้านเล็กๆแล้ว สำหรับการที่ทรูคริสตัลหายไปนั้นแน่นอนว่าพวกมันถูกระบบนำออกไปโดยไม่ได้ขออนุญาตจากจิวเชินด้วยซ้ำ จิวเชินยังคงสวมหน้าโป๊กเกอร์ของเขาเมื่อทรูคริสตัลหายไป จากนั้นเขาก็เหลือบมองทหารรับจ้างที่ผูกลิ้นที่กำลังมองเขาราวกับว่าเขาคือการกลับชาติมาเกิดของพระพุทธเจ้า พวกคุณยังจะสั่งอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ก็จ่ายบิลแล้วไปให้พ้นสายตาฉัน จิวเซินพูดโดยไม่ละสายตา ใบหน้าของทหารรับจ้างกระตุกแต่พวกเขาก็คุ้นเคยกับบุคลิกที่แปลกประหลาดของ Wine Master จิวมากขึ้นแล้ว ปรมาจารย์ไวจิวขออาหาร2จานให้ฉันหน่อย บอสสกากัดฟันด้วยสีหน้าเจ็บปวด เขานำทรูคริสตัลมามากกว่า 400 อันเพียงเล็กน้อยแอละทิ้งคริสตัลที่เหลืออยู่ใน Mercenary Guild เขาไม่เคยคิดเลยว่าหลิวซิ่วเฟิงกำลังพูดความจริงเกี่ยวกับราคาไวน์ของร้าน เขารู้สึกว่าหัวใจของเขามีเลือดออก แต่เขาก็ยังตัดสินใจลองล้างจาน ถ้ามันสามารถเพิ่มแก่นแท้ภายในร่างกายของเขาได้จริงๆ ราคาก็ถือว่าคุ้มค่า ฉันก็เหมือนกัน Wine Master จิ๋วขออาหารจานหนึ่งให้ฉันหน่อยสิหลิวซิ่วเฟิงมีสีหน้าบิดเบี้ยวเหมือนกันแต่เขายังคงหยิบทรูคริสตัล100 อันจากกระเป๋าใบเล็กของเขา ฉันก็เหมือนกัน จานเดียว เชิญฉันเข้ามาเลย Wine Master จิ๋วฉันขออาหารจานหนึ่งด้วย เฮ้อ ฉันนำทรูคริสตัลมาไม่ถึง100อันเท่านั้น Wine Master จิวเพียงแค่สั่งเอเบอร์บลองให้ฉันหน่อย จิวเชิงยอมรับคำสั่งด้วยการพยักหน้าก่อนจะก้าวเข้าไปในห้องครัว ดูเหมือนนะว่าฉันจะสามารถเสร็จสิ้นภารกิจนี้ได้ภายในวันเดียว ฉันสงสัยว่ารางวัลจะเป็นอย่างไร บทที่ 11 เจ้าชายคนที่ 4 คำราม โอ้ย ฉันยังอยู่ไกลจากร้านโปรดและหิวขนาดนี้ ไม่สิฉันจะต้องอิ่มท้องสักหน่อยก่อนไป ฉันจะหาอะไรกินได้ที่ไหน ชายหนุ่มในวัยรุ่นตอนปลายสวมเสื้อผ้าหรูหราลูบท้องของเขาด้วยสีหน้าบิดเบี้ยว กลิ่นนี้ จมูกของชายหนุ่มกระตุกและตามกลิ่นหอมที่ทำให้เขาหิวมากขึ้น โลกกำลังทรมานฉัน ชายหนุ่มมีสีหน้าร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาบนใบหน้าของเขา หลังจากติดตามกลิ่นหอมที่ชวนน้ำลายไหล เขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าร้านอันเรียบง่ายแห่งหนึ่ง วัยของผู้เป็นอมตะ 555 ชื่อนี้ เขาหยิ่งยิ่งกว่าบิดาของจักรพรรดิ น่าสนใจ ให้ฉันดูว่าคุณมีทุนที่จะหยิ่งผยองขนาดนี้หรือไม่ ชายหนุ่มยิ้มและเดินเข้าไปในร้านเล็กๆ หลังจากก้าวเข้าไปในร้านเขาเห็นทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งกำลังดื่มไวน์อย่างมีความสุข ใบหน้าของพวกเขาแดงก่ำและดวงตาของพวกเขาปิดลงครึ่งหนึ่ง พวกเขาบางส่วนยังได้รับประทานอาหารที่สะดุดตาซึ่งส่งกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ นี่ ชายหนุ่มมีแรงกระตุ้นที่จะแย่งจานไป แต่เขากระแอมและเบือนหน้าไปทางอื่น จากนั้นเขาก็จ้องมองไปที่ชายหนุ่มรูปหล่อผอมยาวสีเงิน เขานั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างไม่ใส่ใจในขณะที่ลูกแมวสีขาวตัวอ้วน การแสดงออกของชายผมสีเงินดูสงบซึ่งทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อย ถ้าจะสั่งอะไรก็ลองดูก่อน จิวเชิญชี้ไปที่กระดานดำโดยไม่เหลือบมองชายหนุ่มด้วยซ้ำ เขาแค่ถูขนนุ่มๆของน้ำแข็งต่อไป ชายหนุ่มรู้สึกรำคาญเล็กน้อยกับความเฉยเมยของจิวเชิญหายากที่จะพบคนที่ไม่กลัวเขาแม้แต่อัจฉริยะเหล่านั้นจากตระกูลขุนนางก็ไม่กล้าแสดงท่าทีเย่อหยิ่งต่อหน้าเขา เขากลอกตาไปที่จิวเชินและมองไปที่กระดานดำที่เขาชี้ไปก่อนหน้านี้ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจหลังจากที่เขามองดูราคา อะไรนะ ไวน์ราคา 120 ทรูคริสตัล จานราคา 100 ทรูคริสตัลเลยเหรอ ทำไมคุณไม่ไปปล้นใครสักคนล่ะ แม้แต่ร้านอาหารที่เขาชื่นชอบซึ่งดีที่สุดในจักรวรรดิก็ยังไม่มีอาหารที่มีราคาไร้สาระเช่นนี้ด้วยซ้ำ ดังนั้นปฏิกิริยาของเขาจึงเป็นที่เข้าใจได้ จิวเชินเพิกเฉยต่อเขาและลูบหัวของไอซ์อย่างอ่อนโยนมันหลับตาด้วยความยินดีในขณะที่เพลิดเพลินกับความอบอุ่นจากมือของจิวเชิน เหมียว ริมฝีปากของจิวเชินกระตุกหลังจากได้ยินเสียงเหมือนแมว เสือน้อยเจ้าไม่สามารถหลอกเจ้าแห่งสวรรค์คนนี้ได้ หากเป็นมนุษย์ในโลกนี้พวกเขาอาจตกหลุมรักเสน่ห์ของคุณจริงๆ แต่ทำไมฉันถึงไม่รู้ต้นกำเนิดที่แท้จริงของคุณล่ะ เฮ้ คุณหูหนวกหรือเปล่า คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใครหากคุณไม่สามารถอธิบายราคาไวน์และอาหารของคุณที่ไร้สาระได้ ฉันจะทำให้ร้านของคุณพังทลาย ชายหนุ่มพูดด้วยความโกรธขณะเดินไปหาจิวเซิน ทหารรับจ้างที่เมาแล้วมองไปที่ภาพเงาที่คุ้นเคย แต่ดวงตาของพวกเขาไม่ได้เพ่งความสนใจเกินกว่าจะรู้ว่าเขาเป็นใคร แม้แต่บอสสกาก็ยังหมกมุ่นอยู่กับความสุขที่ได้กินกุ้งโอเวอร์ลอดทอดของเขา ดวงตาอันสงบนิ่งของจิวเชินกลายเป็นเย็นชาในขณะที่เขาจ้องมองชายหนุ่มที่มองเขาด้วยความโกรธ คุณกล้าตะโกนใส่ลอร์ดสวรรค์คนนี้เหรอ เหตุใดมนุษย์ในโลกนี้จึงแสดงท่าทีก้าวร้าวมากกว่าผู้ที่เรียกว่าอมตะในอาณาจักรเทพบรรพกาล ชายหนุ่มรู้สึกกลัวหลังจากถูกจ้องมองด้วยสายตาที่เย็นชาและไร้อารมณ์ของจิวเชิงขาของอดีตสั่นคลอนเมื่อแรงกดดันที่มองไม่เห็นปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา คุณ นายท่านใจเย็นไว้ ฝ่าบาทยังเยาว์วัยและใจร้อนให้เราทั้งสองก้าวถอยออกไปชายชราคนนี้จะชดเชยคุณตราบเท่าที่คุณปล่อยให้ฝ่าบาทไป และชายชราหนวดเครายาวสีขาวก็ปรากฏตัวขึ้นภายในร้านในพริบตา ชายชราตกใจเมื่อเข้าไปในร้านเพราะเขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างถูกระงับ นอกจากนี้เด็กหนุ่มผมสีเงินยังทำให้เขารู้สึกไร้พลังอย่างสุดซึ้ง มันเหมือนกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญอายุนับพันปี ผู้ชายคนนี้ เขาคือใคร โอ้จักรพรรดิลำดับที่7ผู้สูงสุดในฐานะผู้คุ้มกันฉันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยตัวตนของชายหนุ่มคนนี้ไม่ควรธรรมดา จิ๋วเซินพูดด้วยใบหน้าสงบคำพูดและการแสดงออกของเขาขัดแย้งกัน ทำให้ชายชราสาปแช่งเขาภายในใจ ในที่สุดทหารรับจ้างก็ตระหนักว่าผู้มาใหม่นั้นนวดยาก เมื่อพวกเขาเห็นชายชราและชายหนุ่มตัวสั่น พวกเขาก็แทบจะกระอักเลือดออกมา นั่นคือองค์ชายสีไม่ใช่หรือ ส่วนชายชราคนนั้น เขาควรจะเป็น ชายชราไม่กล้าแสดงท่าทีเย่อหยิ่งต่อหน้าจิ๋วเซิน เขามีความคิดที่ไร้สาระว่าเด็กหนุ่มผมสีเงินตรงหน้าเขาสามารถฆ่าเขาได้ภายในเวลาไม่ถึง5วินาที ความกดดันที่เขาสร้างขึ้นเพียงลำพังก็แข็งแกร่งกว่าของจักรพรรดิเอลิกหลายเท่าแล้ว นายท่านฝ่าบาทคืออนาคตของอาณาจักรซิลเวอร์วิงของเราฉันหวังว่าคุณจะผ่อนปรนกับเขาได้ ชายชราคนนี้เต็มใจที่จะรับการลงโทษของคุณในนามของเขา ชายชราก้มศีรษะด้วยความเคารพแต่หัวใจของเขาถูกบดบังด้วยความกลัว อย่างไรก็ตามเขายินดีที่จะแบกรับการลงโทษของจิวเชินสำหรับเจ้าชายคนที่สี่เขาคืออนาคตของอาณาจักรของพวกเขา จิวเชินถอนหายใจและโบกมือขวาของเขาเบาๆ ฉันชื่นชมความภักดีของคุณนะผู้เฒ่า ฉันจะปล่อยคุณสองคนไปก็ได้แต่ ทุกคนในร้านหยุดหายใจขณะมองดูท่าทางสงบของจิวเชิน ชายชราและเจ้าชายคนที่สี่กลืนน้ำลายแห้งเต็มปากขณะรอคำพูดของจิวเซิน แต่คุณต้องซื้อหนึ่งคำสั่งจากสินค้าแต่ละอย่างที่ขายในร้านของฉัน จิวเชินพูดอย่างเมินเฉยขณะชี้ไปที่กระดานดำขนาดเล็ก ชายชราและองค์ชายสี่สูดลมหายใจที่ขุ่นมัว พวกเขารู้สึกเหมือนได้รับสัญญาเช่าชีวิตใหม่ นี่ ชายชราค่อนข้างตกตะลึงจึงไม่รู้ว่าจะพูดอะไร การแสดงออกของจิวเชินมืดลง ทำไมล่ะคุณคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับไวน์และอาหารของฉันหรือเปล่า ไม่ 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 ไม่เลยท่านลอร์ดเรายินดีที่จะซื้อไวน์อย่างละ2ออเดอร์สำหรับไวน์และอาหารจานนั้น ชายชรารีบแสดงความจริงใจแม้ว่าราคาจะค่อนข้างไร้สาระแต่เขาก็ไม่ได้ขาดทรูคริสตัลและตราบใดที่พวกเขาสามารถออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ ทุกสิ่งก็คุ้มค่า ดี นั่งรอคำสั่งของคุณได้เลย ริมฝีปากของจิวเชินโค้งขึ้นในขณะที่เขายืนขึ้นจากนั้นเขาก็เดินไปที่ที่เก็บไวน์ปล่อยให้ผู้ชมที่ตกตะลึงเหลือบมองร่างลึกลับของเขาอย่างหวาดกลัว พวกเขาบอกตัวเองว่าอย่ายุ่งกับไวน์มาสเตอร์จิวเชินอีกต่อไป บทที่ 12 เหมือนคนป่าเถื่อน2คน จิวเชินก้าวเข้าไปในที่เก็บไวน์ด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา โอ้ใช่แล้ว วันนี้น้ำค้างในทะเลลึกยังไม่พร้อม บ้าจริง ติง ระบบยังคงเตรียมน้ำค้างน้ำพุทะเลลึกอยู่ พรุ่งนี้จะพร้อมนะเจ้าภาพที่รัก โปรดอดทนรอ จิวเชินกลอกตาหลังจากได้ยินเสียงเคร่งขรึมของระบบ จากนั้นเขาก็เหยียดแขนขวาของเขา พลังงานที่มองไม่เห็นห่อหุ้มไวน์4ขวดแล้วลากพวกเขาไปยังจิวเซิน ในมุมมองของคนอื่นไวน์ถูกแขวนไว้กลางอากาศขณะที่หมุนวนไปรอบๆจิวเซินอย่างน่าอัศจรรย์ แม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถควบคุมแก่นแท้ที่แท้จริงได้อย่างดีเช่นนี้ เขาอาจจะสามารถทำได้แต่ไม่เชี่ยวชาญเท่าจิวเซิน จิวเชินก้าวออกจากพื้นที่เก็บไวน์โดยมีไวน์สี่ขอวอดวนอยู่รอบตัวเขา องค์ชายสี่และชายชราประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาก็นิ่งเงียบ ทหารรับจ้างไม่แปลกใจกับเรื่องนี้อีกต่อไป แต่พวกเขายังคงจ้องมองที่จิวเชินด้วยความชื่นชมและความเคารพ นี่คือไวน์แต่ละออเดอร์2ออเดอร์ ขอเวลาฉันเตรียมอาหารสักครู่ส่วนน้ำสปริงเดฟ จากทะเลลึกนั้นยังไม่พร้อมจำหน่าย แต่จะพร้อมเสิร์ฟในวันพรุ่งนี้ จิวเชินโบกมือขวาของเขาเบาๆไวน์ทั้งสี่ที่วนอยู่รอบตัวเขาลอยไปทางเจ้าชายคนที่สี่และโต๊ะของชายชราจิวเชินยังมอบถ้วยเล็ก2ใบให้พวกเขาด้วย เพลิดเพลินกับไวน์ของคุณในขณะที่รออาหาร เมื่อคุณจิบครั้งแรกคุณจะรู้ว่าทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้ จิวเชินหันหลังกลับหลังจากที่เขาพูดจากนั้นเขาก็เดินไปที่ห้องครัวอย่างมั่นคง เจ้าชายคนที่สี่และชายชรามองดูร่างด้านหลังของเขาแล้วหันไปทางไวน์ที่อยู่บนโต๊ะ ฝ่าบาทข้าพระองค์จะเปิดมันให้ ขอบคุณผู้พิทักษ์ด้วนมู องค์ชายสี่ยกกำปั้นขึ้นด้วยความขอบคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะชายชราเขาคงถูกลงโทษโดยจิ๋วเซินเขายังประทับใจกับความภักดีและความเอาใจใส่ของชายชราที่มีต่อเขาด้วย อะไรก็ได้สำหรับคุณฝ่าบาทเพียงอย่ายั่วยวนเจ้าของร้านนี้อีกต่อไป ฉันรู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าความสง่างามของเขาเสียอีก ผู้พิทักษ์ดวนมูพูดอย่างเคร่งขรึมขณะมองไปทางห้องครัว องค์ชายสี่ขมวดคิ้วและพยักหน้าเขายังรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของชายคนนั้นด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาผ่อนปรนเขาคงตายเพราะไม่เคารพเขาแล้ว ผู้พิทักษ์ดวนมูเปิด Mystic Jade หนึ่งอันและเขาก็ถูกจู่โจมด้วยกลิ่นผลไม้ที่ทำให้เขาหลับตาด้วยความยินดีไวน์ชั้นดี พระองค์ทรงเทถ้วยให้องค์ชายสี่และพระองค์เอง องค์ชายสี่ยังได้สูดกลิ่นหอมอันสดชื่นทำให้ดวงตาของเขาเป็นประกายเขาวางถ้วยเล็กๆลงบนริมฝีปากแล้วจิบเบาๆ อร่อย เพราะเหตุนี้โสมเลือดสีม่วงเพียงตัวเดียวจึงเป็นสมุนไพรล้ำค่าอยู่แล้ว ฉันยังรู้สึกเขินอายหากจ่ายเพียงหนึ่งทรูคริสตัลสำหรับไวน์แบบนั้น ผู้พิทักษ์ดวนมูพยักหน้าและดื่มไวน์ด้วยสีหน้าพึงพอใจ ราคาตลาดสำหรับโสมเลือดสีม่วงหนึ่งอันคือ100เหรียญทอง แต่มีเพียงไม่กี่ตัวที่ขายในราคาหลายร้อยเหรียญทองขึ้นอยู่กับอายุของพวกเขา หลังจากชิมไวน์แล้วความไม่พอใจเล็กน้อยในใจพวกเขาก็ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป เหลือเพียงความอับอายและความเสียใจเท่านั้น ไม่กี่นาทีต่อมาจิวเชินก็ออกมาจากห้องครัวพร้อมกับอาหารจานร้อนสองจานที่วางอยู่ตรงหน้าเขา กลิ่นหอมลอยมาสู่ทุกคนทำให้พวกเขาน้ำลายไหลแม้แต่องค์ชายที่สี่และผู้พิทักษ์คนเก่าก็ไม่ละเว้น พวกเขามองดูจานด้วยความคาดหวังอย่างมาก กุ้งเทมปุระทอดกรอบจิ้มพริกไวเปอร์แมกมาสองออเดอร์อร่อยได้เลย จิวเชินกล่าวอย่างใจเย็นจากนั้นเขาก็วางจานทั้งสองลงบนโต๊ะอย่างเบามือ เจ้าชายคนที่สี่และชายชราจ้องไปที่อาหารเลิศรสตรงหน้าพวกเขาด้วยดวงตาที่วาววับ องค์ชายสี่คว้าส้อมอย่างสง่างามและแทงเทมปุระรูปพระจันทร์เสี้ยวอันหนึ่ง ส้อมแทงทะลุเนื้อกุ้งอันชุ่มฉ่ำโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง น้ำมันกุ้งหยดเล็กน้อยทำให้มีกลิ่นหอมของกุ้งมากยิ่งขึ้น องค์ชายสี่ไม่ลังเลอีกต่อไปเขาวางกุ้งเทมปุระรูปพระจันทร์เสี้ยวไว้ในปากแล้วกัดเบาๆ กระทืบ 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 นี่ ดวงตาของเจ้าชายคนที่สี่ชื้นขึ้น และเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังว่ายน้ำเปล่าในทะเลลมสวรรค์อันกว้างใหญ่ กุ้งโอเวอร์ลอร์ด นี่คือกุ้งโอเวอร์ลอร์ดสิ่งมีชีวิตระดับวิญญาณระดับ 5 ดังนั้นมันจึงมีค่าเท่ากับ 100 คริสตัลที่แท้จริง ไม่น่าแปลกใจเลย องค์ชายสี่อุทานหลังจากรับคำแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ลิ้มรสเนื้อกุ้งโอเวอร์ลอร์ด แต่อาหารกุ้งโอเวอร์ลอร์ดทั้งหมดที่เขาเคยชิมก่อนหน้านี้ถือได้ว่าเป็นขยะเมื่อเทียบกับจานที่อยู่ตรงหน้าเขา นี่มันอาหารจานเด็ดจริงๆ เชฟอิมพีเรียลคนไหน อาหารของพวกเขาเทียบไม่ได้กับอาหารของปรมาจารย์ไวจิวด้วยซ้ำ ท่าทางอันสง่างามขององค์ชายสี่ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป เขาทิ้งส้อมแล้วหยิบเทมปุระรูปพระจันทร์เสี้ยวด้วยมือ จากนั้นเขาก็ยัดมันเข้าไปในปากของเขาโดยไม่สนใจสายตาที่แปลกประหลาดของทุกคนรอบตัวเขา อร่อยจริงๆ ริมฝีปากขององค์ชายสี่เต็มไปด้วยน้ำมันกุ้ง แต่เขาเพิกเฉยต่อรูปลักษณ์ปัจจุบันและมุ่งความสนใจไปที่อาหารของเขา ผู้พิทักษ์ดวนมูตกตะลึงเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงขององค์ชายสี่ในเวลาไม่ถึงไม่กี่วินาที เขาอดไม่ได้ที่จะมองจานตรงหน้าเขา จากนั้นเขาก็หยิบกุ้งเทมปุระรูปพระจันทร์เสี้ยวหนึ่งตัวมากัดจนเกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆ นี่ ไม่กี่นาทีต่อมาชายสองคนหนึ่งคนเป็นเด็กและหนึ่งคนแก่กำลังกินอาหารราวกับว่าคนป่าเถื่อนสองคนกินเนื้อสัตว์เป็นครั้งแรกในชีวิต สีหน้าพึงพอใจปรากฏให้เห็นทั้งสองฝ่าย จิวเชิงเหลือบมองพวกเขาและยิ้มแย้ม จากนั้นเขาก็ลูบขนของไอซ์ต่อไปด้วยสีหน้าสงบ บทที่ 13 แพ็กเกจขยายร้านค้า ขณะที่จิวเซินนั่งอย่างสงบบนเก้าอี้ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอันเคร่งขรึมของระบบดังขึ้นข้างหูของเขา ติง ภารกิจสำเร็จ รับ 1,000 ทรูคริสตัล กำลังโหลดรางวัล คุณได้รับแพ็กเกจขยายร้านค้า คุณได้รับวิธีทำไวน์ Frozen Origin จิวเชิงยังคงสงบอยู่บนพื้นผิวหลังจากเห็นคำแนะนำที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่ภายในใจเขาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างน่ายินดี ระบบแพ็กเกจขยายร้านค้านี้คืออะไร ติง ด้วยไอเทมนี้ host จะสามารถเริ่มขยายร้านค้าได้ คุณต้องการใช้มันตอนนี้หรือไม่ เลขที่ ไม่ใช่ตอนนี้ เตือนฉันหลังจากที่เราปิดร้านแล้ว จิวเซินพูดในใจ หลังจากนั้นระบบก็เงียบไป อึก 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 รสชาติของไวน์นี้เกือบจะทัดเทียมกับไวน์ที่จักรพรรดิชื่นชอบมากที่สุด นั่นคือไวน์ Phoenix Godly Flame และคิดว่ายังมีของขายที่ดีกว่านี้อีกมากในร้านนี้ ตอนนี้ฉันกำลังตั้งตารอที่จะได้ลิ้มรสของทะเลลึกนั้น น้ำค้างสปริงแม้แต่พระราชบิดาก็ยังหลงใหลไวน์นี้ องค์ชายสียิ้มอย่างโง่เขลาขณะที่เขายกย่องไวน์ต่อไป ผู้พิทักษ์ดวนมูพยักหน้าเป็นครั้งคราวเพื่อแสดงข้อตกลงของเขา ปรมาจารย์ไวจิวถึงเวลาที่เราต้องจากไปแล้วขอบคุณสำหรับไวน์และอาหารด้วยเหตุนี้พี่น้องของฉันบางคนจึงบุกทะลวงอาณาจักรเล็กๆบอสสกายิ้มอย่างมีความสุขขณะที่เขายกหมัดไปทางจิวเชิญคนหลังเพียงพยักหน้าโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสีหน้าของเขา บอสสกาและทหารรับจ้างคนอื่นๆก็โค้งคำนับด้วยความเคารพต่อองค์ชายที่สี่และผู้พิทักษ์ด้วนมูฝ่าบาทวันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบท่านหวังว่าเราจะได้พบท่านอีกที่ร้านนี้ องค์ชายสี่โบกมือขวาแล้วพยักหน้าแน่นอนเราจะไม่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรไวน์ชั้นดีเช่นนี้และแม้แต่อาหารจานเดียวในร้านนี้ก็เทียบได้กับอาหารจานที่ดีที่สุดของครูชิงดราก้อนพาวิลเลียน ด้วยทักษะของปรมาจารย์ไวจิวเขาสามารถทำสิ่งที่ดีกว่านี้ได้อย่างแน่นอนบางทีอาจจะมีไวน์และอาหารอีกมากมายในอนาคตบอสสกาพูดพร้อมกับน้ำลายไหลเล็กๆออกมาจากริมฝีปากของเขา องค์ชายสี่พยักหน้าเพื่อแสดงข้อตกลงแน่นอนแม้ว่าปรมาจารย์ไวจิวเชิญจะมีบุคลิกที่แปลกประหลาดแต่ไวน์และอาหารที่เขาทำนั้นเป็นอาหารรสเลิศอย่างแท้จริงมันยังมีผลกระทบในการกระตุ้นแก่นแท้ที่แท้จริงภายในร่างกายของเราน่าทึ่งอย่างแท้จริง ผู้พิทักษ์ดวนมูหลงอยู่ในความคิดของตัวเองเขาไม่แม้แต่จะมองไปที่บอสกาและทหารรับจ้างคนอื่นๆเขามุ่งความสนใจไปที่จุดตันเถียนของเขาเท่านั้นอะไรวะ มันช่วยปรับปรุงการฝึกฝนของฉันได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันอาจได้รับการเลื่อนขั้นเป็นเทพอันดับ8หากฉันมาเยือนที่นี่ต่อไปในอนาคตจักรพรรดิต้องรู้เกี่ยวกับร้านนี้ หลังจากที่บอสสกาและทหารรับจ้างคนอื่นๆออกจากร้านเหลือเพียงเจ้าชายคนที่4และผู้พิทักษ์ด้วนมูเท่านั้นที่ยังคงอยู่พวกเขายังคงต้องการสั่งแต่จิวเชิญส่ายหัวอย่างมั่นคงคุณไม่ได้รับอนุญาตให้สั่งอาหารเพิ่ม องค์ชายสี่ขมวดคิ้วแต่แล้วเขาก็จำความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายได้ดังนั้นเขาจึงซ่อนความไม่พอใจไว้ในใจผู้พิทักษ์ดวนมูรู้สึกเสียใจและอดไม่ได้ที่จะถามไวมาสเตอร์จิวทำไมคุณถึงไม่อนุญาตให้เราสั่งเพิ่มล่ะ คุณยังคงเก็บงำความขุ่นเคืองเพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อยู่หรือเปล่า จิวเชิญจ้องมองไปที่ Defender ดวนมูอย่างไม่ใส่ใจทำให้หัวใจของคนหลังเต้นรัวสาปแช่ง ฉันลืมไปว่าผู้ชายคนนี้สามารถฆ่าเราได้เพียงแค่สะบัดนิ้ว ไวน์และอาหารที่ขายในร้านของฉันมีแก่นแท้จำนวนมากวันนี้คุณสั่งไปมากแล้วและแก่นแท้ในร่างกายของเด็กน้อยก็เต็มแล้วถ้าเขากินมากกว่านี้จิวเซินแสดงท่าทีด้วยมือทั้งสองข้างขณะพูดคำว่ากระบูม ผู้พิทักษ์ดวนมูลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นตระหนกจากนั้นเขาก็รีบวางมือบนหลังขององค์ชายสีเพื่อตรวจสอบแก่นแท้ภายในร่างกายของเขาหลังจากตรวจสอบแล้วเขาก็พบแก่นแท้จำนวนมหาศาลภายในร่างของเจ้าชายคนที่สี่หากเขาบริโภคมากขึ้นเขาจะระเบิดจากการสะสมแก่นแท้ที่มากเกินไปอย่างแน่นอน ตันเถียนของมนุษย์สามารถกักเก็บแก่นแท้จำนวนหนึ่งได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งในการฝึกฝนหรือความแข็งแกร่งของร่างกายแม้ว่าเจ้าชายคนที่สี่จะเป็นอัจฉริยะที่หายากซึ่งอยู่ในจุดสูงสุดของอัศวินครูเสดอันดับที่สี่แล้ว แต่ตันเถียนของเขายังคงมีขีดจำกัดว่าจะสามารถเก็บแก่นแท้ได้มากเพียงใดผู้พิทักษ์ดวนมูไม่ได้ตระหนักถึงมันเนื่องจากตันเถียนของเขายังไม่อิ่มและเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการก้าวกระโดดเล็กน้อยในความแข็งแกร่งของเขา ปรมาจารย์ไวจิวขอบคุณมากชายชราคนนี้ตาบอดและไม่ได้ตระหนักถึงความใหญ่โตของสวรรค์และโลกผู้พิทักษ์ดวนมูขอบคุณจิวเชิงอย่างสุดซึ้งถ้าเขาสั่งพวกเขาอีกครั้งองค์ชายสี่คงจะระเบิดจากการสะสมแก่นแท้มากเกินไปเขาแบกรับความรู้สึกผิดแบบนั้นในชีวิตไม่ได้ดังนั้นเขาจึงรู้สึกขอบคุณจิวเชิงอย่างไม่มีสิ้นสุด องค์ชายสี่ไม่เคยตระหนักรู้เรื่องนี้มาก่อนและเขาก็ตระหนักได้หลังจากได้ยินคำพูดของจิวเซินเท่านั้นร่างกายของเขาเริ่มเย็นลงและเขาก็รีบตรวจสอบตันเถียนของตัวเองเขากลัวจนหมดสติหลังจากสัมผัสได้ถึงตันเถียนเต็มตัวในที่สุด เนื่องจากแก่นแท้ที่แท้จริงจากไวน์และอาหารของจิวเชินนั้นสงบและเงียบสงบเขาจึงไม่รู้สึกว่าตันเถียนของเขาเต็มแล้วมันแตกต่างจากแก่นแท้ที่แท้จริงที่ดุร้ายและรุนแรงจากยาที่ทำโดยนักเล่นแร่แปรธาตุจากห้องโถงนักเล่นแร่แปรธาตุ ขอบคุณที่เตือนสติปรมาจารย์วัยจิวเชิญองค์ชายสี่ยกหมัดขึ้นด้วยความเคารพ จริงๆ แล้วเขาเก็บงำความไม่พอใจต่อคนที่ใส่ใจแค่ความเป็นอยู่ของเขาเท่านั้น ตอนนี้เขาโกรธตัวเองแล้ว เจ้าออกไปได้แล้วและไม่ต้องกังวลฉันไม่มีแผนที่จะยึดครองอาณาจักรนี้ หากฉันมีความคิดเช่นนั้นฉันก็คงทำไปแล้วโดยคำนึงถึงความแข็งแกร่งของฉัน คำพูดของจิวเชินค่อนข้างเย่อหยิ่งแต่เจ้าชายคนที่สี่และผู้พิทักษ์ดวนมูไม่คิดเช่นนั้นชายที่อยู่ตรงหน้าพวกเขามีความแข็งแกร่งที่จะพิชิตอาณาจักรของพวกเขาได้จริงๆ ดังนั้นเขาจึงมีเมืองหลวงที่หยิ่งผยอง เจ้าชายคนที่สี่และผู้พิทักษ์ดวนมูถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากได้ยินคำพูดของเขา หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกจากร้านไป แน่นอนว่าพวกเขาจะรายงานต่อจักรพรรดิเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งในอาณาจักรของพวกเขา เขาเป็นเหมือนระเบิดที่สามารถระเบิดได้ทุกนาทีต่อจากนี้ จิวเชินไม่รู้ว่าในใจพวกเขาคิดอะไรอยู่ แม้ว่าเขาจะรู้เขาก็ไม่สนใจแม้แต่น้อยเขาปิดร้านหลังจากที่ทุกคนออกไปและขอให้ระบบมอบแพ็กเกจขยายร้านค้าให้เขา คุณต้องการใช้มันตอนนี้หรือไม่ บทที่ 14 การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จิวเชินพยักหน้าอย่างใจเย็น ใช่ทำเลย ติง เริ่มขยายสาขา หลังจากได้ยินเสียงเคร่งขรึมของระบบจิวเชินก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาค่อนข้างประหลาดใจ การตกแต่งภายในของร้านเมื่อก่อนมีขนาดเล็ก เนื่องจากสามารถรองรับโต๊ะได้ทั้งหมดเพียง10โต๊ะเท่านั้น แต่ตรงหน้าเขาพื้นที่ภายในร้านของเขาขยายใหญ่ขึ้นมาก ตอนนี้มันใหญ่กว่าเมื่อก่อนมากกว่า5เท่า เก้าอี้และโต๊ะไม้ก็ถูกแทนที่ด้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่จิวเซินคุ้นเคยมาก ริมฝีปากของเขากระตุกหลังจากเห็นวัสดุ และเขาก็ไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองด้วยความเสียใจ จริงๆ แล้วมันคือไม้ซาฟาวูดอันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับอีโอนิกรากาวูดทรีแต่มันก็ยังคงเป็นพระเจ้าสมบัติระดับที่ใช้สร้างอาวุธระดับพระเจ้า เมื่อคิดว่าสมบัติจากสวรรค์นั้นถูกใช้ทำเก้าอี้และโต๊ะ ช่างเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรจากสวรรค์อย่างไร้ความปราณี ระบบคุณจะให้ไม้นี้10กิโลกรัมแก่ฉันได้อย่างไร คุณต้องรู้ว่าแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นโลกมนุษย์ระดับต่ำ แต่ฉันก็ยังประมาทความปลอดภัยของฉันไม่ได้ใช่ไหม ด้วยไม้ซาฟาวูดซองตั้มอันศักดิ์สิทธิ์10กิโลกรัมฉันสามารถสร้างดาบไม้ระดับพระเจ้าออกมาได้ อาวุธแบบนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะรับประกันความปลอดภัยของฉัน คุณคิดว่าไง จิวเชิงถามด้วยรอยยิ้มไร้ยางอายบนใบหน้าของเขา ด้านหน้าของผู้เชี่ยวชาญที่สงบและไม่แยแสก่อนหน้านี้ได้หายไปและถูกแทนที่ด้วยรูปลักษณ์ที่เจ้าเล่ห์และมีไหวพริบ ระบบเงียบไปครู่หนึ่งแต่แล้วแสงเจิดจ้าก็ปรากฏตรงหน้าเขา จิวเชิงยิ้มและหรี่ตาของเขาเขาเห็นโครงร่างของดาบหนักสีดำซึ่งมีความยาวประมาณ2เมตร ตัวดาบของมันมีงานแกะสลักโบราณสีแดงเลือดหลายชิ้นที่เปล่งรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้ใครก็ตามกราบไหว้สักการะ ด้ามดาบมีรูปแกะสลักมังกรแดง2ตัวที่พันกัน พวกมันดูราวกับมีชีวิตและเต็มไปด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อรังสีแห่งแสงหายไปรูปลักษณ์ของดาบหนัก2เมตรก็เปลี่ยนไป ตอนนี้มันดูเหมือนดาบสีดำธรรมดา ขนาดของมันก็ลดลงครึ่งหนึ่งและตอนนี้เหลือเพียงดาบ1เมตรเท่านั้น แม้ว่ามันจะทำจากไม้แต่มันก็ดูไม่เหมือนที่ทำจากไม้เลย กลับกลายเป็นว่าดาบนั้นทำมาจากเหล็กสีดำ ใครก็ตามที่ได้เห็นมันจะไม่เชื่อว่าดาบสีดำที่ดูธรรมดานั้นถูกสร้างขึ้นจากสมบัติสวรรค์ระดับพระเจ้า จิวเชิงลูบไล้ดาบราวกับว่าเขากำลังสัมผัสหยกที่เปราะบางที่สุด เขายิ้มจากหูถึงหูหลังจากหลอกลวงระบบได้สำเร็จ เขารู้สึกว่า1เดือนที่เขาใช้ไปในการผลิตไวน์นั้นไม่ได้สูญเปล่าเลย ขณะที่จิวเชิงกำลังจะขอบคุณระบบเขาก็ตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงภายในร้าน ทุกอย่างดูมีเกียรติและสง่างามมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีกระถางต้นไม้เล็กๆ4กระถางอยู่ทุกมุมของร้านทำให้ร้านมีบรรยากาศที่สดชื่นมากขึ้น จิวเชิงเหลือบมองต้นไม้เหล่านั้นอย่างดูหมิ่นและพึมพำด้วยน้ำเสียงที่เหยียดหยาม เชิดดังนั้นมันจึงเป็นเพียงต้นมังกรต้นกำเนิดโลกอันดับที่ 9 เท่านั้น หากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำคนใดของนูอาได้ยินคำพูดของเขาพวกเขาจะรวมกลุ่มกันเพื่อทุบตีเขาอย่างไร้เหตุผลอย่างแน่นอน ต้นมังกรต้นกำเนิดโลกนั้นเป็นพืชจิตวิญญาณอันดับที่ 9 ผลไม้ที่มันได้รับสามารถช่วยผู้เชี่ยวชาญศักดิ์สิทธิ์อันดับที่ 8 ในการก้าวไปสู่นักบุญอันดับที่ 9 ดังนั้นมันจึงเป็นสมบัติล้ำค่าที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนแสวงหาอย่างแน่นอน จิวเชิงยักไหล่แล้วเดินไปตรวจดูห้องครัว ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในห้องครัว เขาเห็นความงามที่โค่นล้มจักรวาลในชุดเดรสสีขาวโปร่งแสง มองมาที่เขาด้วยความเคารพโครงร่างอันจางๆของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเธอปรากฏให้เห็นค่อนข้างชัดเจน ผู้ชายคนใดก็ตามคงจะมีเลือดกำเดาไหลหลังจากจ้องมองเธอแม้เพียงชั่วครู่ เธอก้มศีรษะเบาๆและพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพ สวัสดีครับอาจารย์ จิวเชิงตกตะลึงเมื่อเห็นการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเธอ จากนั้นเขาก็จ้องมองความงามตั้งแต่หัวจรดเท้า ผมสีแดงเพลิงที่ยาวของเธอยาวถึงเอวของเธอ และใบหน้าที่สวยงามของเธอเป็นตัวอย่างของความสมบูรณ์แบบ แม้แต่ธิดาผู้ภาคภูมิใจจากสวรรค์จากอาณาจักรเทพบรรพกาลก็ยังไม่กล้าพูดว่าพวกเธอสวยกว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขา จิวเซินจำตัวเองได้และดวงตาของเขาก็กลับไปเป็นท่าทางไม่แยแสตามปกติ เขามองดูความงามอย่างใจเย็นแล้วถาม คุณคือใคร สาวงามผมแดงยิ้มและพูดด้วยความเคารพ ผู้รับใช้ของคุณชื่อเฮสเทีย คุณไปที่นี่ได้ยังไง จิวเซินถาม เฮสเทียกระพริบตาคู่สวยของเธอด้วยความสับสน ท่านอาจารย์ฉันแค่จำได้ว่าฉันเป็นคนรับใช้ของคุณ ไม่มีอะไรอยู่ในใจของฉันอีกแล้ว ระบบนี่คืออะไรเธอคือใคร จิวเชิงรู้ว่าระบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ ติง ท่านเจ้าบ้านโปรดใจเย็นใจเย็นเธอกำลังถูกสร้างขึ้นเป็นการส่วนตัวโดยระบบเพื่อรับใช้คุณ ในฐานะเทพแห่งไวน์ในอนาคตทำไมคุณถึงต้องทำอาหารในเมื่อคุณสามารถให้ใครสักคนมาทำอาหารให้คุณได้ จิวเชิงพูดไม่ออกเมื่อได้รับคำตอบจากระบบ จากนั้นเขาก็พิจารณาเฮสเทียอย่างละเอียด ซึ่งทำให้คนหลังหน้าแดง ทำไมอาจารย์ถึงมองฉันแบบนั้น เป็นไปได้ไหม เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นเธอก็หน้าแดงมากขึ้นไปอีก จิวเชิงพยักหน้าเข้าด้านในหลังจากตรวจสอบรัฐธรรมนูญของเฮสเตียอย่างละเอียดเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญศักดิ์สิทธิ์ระดับ 8 ซึ่งดีพอแล้วเมื่อพิจารณาจากระดับผู้เชี่ยวชาญของนัว จากนี้ไปหน้าที่ของคุณคือทำอาหารตามที่ลูกค้าสั่งและเป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านด้วย ส่วนคุณจะนอนที่ไหน คืนนี้คุณไปนอนห้องฉันได้ชั่วคราว เฮสเทียยิ่งสับสนมากขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเขา ตามที่ท่านสั่งครับอาจารย์ จิวเซินไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าเขารู้เขาอาจจะคิดจะทำแบบนั้นจริงๆ จิวเชินพยักหน้าและบอกให้เธอพักผ่อนสักครู่ จากนั้นเขาก็ตรวจสอบพื้นที่เก็บไวน์ เขาแปลกใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เก็บของ มันขยายใหญ่ขึ้นมากกว่า 5 เท่าเช่นกัน แม้แต่น้ำค้างจากทะเลน้ำลึกก็ยังจัดแสดงอยู่แล้ว จิวเซินหยิบไวน์หนึ่งขวดแล้ววางกลับเข้าที่ พรุ่งนี้เช้าผอมาจะลองชิมดู ขณะที่เขากำลังจะขึ้นไปจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงออร่าที่ไม่คุ้นเคยด้านนอกร่างของเขา เขามองดูทิศทางอย่างเคร่งขรึมและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องซ่อนแสดงตัวออกมาสิ